ปวดข้อ ข้ออักเสบ ห้ามกินอะไร หลายคนที่กำลังทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ ปวดเมื่อยตามร่างกายรูมาตอยด์ต่างๆ เหล่านี้ รู้ไหมคะว่าจะต้องเลี่ยงอาหารประเภทไหน 1 เลยค่ะ นมวัว ผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนย ครีมชีสต่างๆ เนื่องจากอาหารประเภทนี้นะคะ มีไขมันอิ่มตัวที่สูงมากๆ เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการอักเสบได้ง่าย อีกทั้งผู้ที่แพ้โปรตีนจากนมวัว สามารถเกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าคนทั่วไปด้วยค่ะ 2. อาหารประเภทเนื้อสัตว์ เนื้อแดง เครื่องใน หรือไขมันสัตว์ค่ะ เนื่องจากอาหารประเภทเหล่านี้มีไขมันสูงมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัว นอกจากจะทำให้เกิดการอักเสบแล้ว ยังทำให้เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีก อีกทั้งเนื้อแดงจะมีสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบมาก เมื่อนำไปทอดแล้วก็ไปย่างค่ะ และ 3. ข้าวโพด ถั่วลิสง น้ำมันถั่วเหลือง เนื่องจากอาหารประเภทเหล่านี้มีกรดโอเมก้า 6 ที่สูงมากๆเลยค่ะ แท้จริงแล้วกรดโอเมก้า 6 นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่การที่เรารับประทานมากจนเกินไป จะทำให้เกิดการสะสมของการอักเสบมากค่ะ ดังนั้นควรเลี่ยงออกไปก่อนนะคะ แต่ในทางการแพทย์จีนนะคะ ผู้ที่มีอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ ปวดเมื่อยตามร่างกาย จำเป็นจะต้องเลี่ยงไม่ให้แอร์กับพัดลมจ่อตัวโดยตรงด้วยนะคะ เพราะแอร์กับพัดลมจะทำให้เลือดลมปราณไหลเวียนติดขัดทำให้มีอาการปวดมากขึ้น อีกทั้งจำเป็นจะต้องเลี่ยงของมันของทอดเพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบมากขึ้นด้วยค่ะ ก่อนจากกันสำหรับผู้ที่เป็นมานานแล้วรักษาอย่างไรก็ไม่หาย การแพทย์จีนสมุนไพรจีนมีวิธีการรักษาที่ต้นเหตุทำให้อาการดีขึ้นและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยได้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันก่อนเลื่อนคลิปนี้รบกวนกดแชร์เพื่อแบ่งปันสาระดีๆด้วยนะคะ